ยี่ห้ออะไรนะครับสำหรับในตระกูลเชฟเนี่ยบางคนนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกเป็นยี่ห้อไหนดีนะครับบางทีอาจจะไปเลือก ยี่ห้อที่ไม่ได้มาตรฐานมาปุ๊บนะครับพอมาใส่นะครับมันก็อาจจะพังเร็วนะครับทำให้เราต้องไปดูยี่ห้อที่มีคุณภาพสูงขึ้นไปอีกนะครับนะฮะวันนี้เราก็เลยนะครับจะมาแนะนำยี่ห้ออะไหล่ที่ศูนย์บริการส่วนใหญ่ที่เขาเลือกใช้แล้วก็ศูนย์เชฟที่ว่าเมื่อก่อนที่เขามีอยู่เขาก็จะเอายี่ห้อนี้เข้าเอาไปเปลี่ยนเนาะสำหรับใครที่เข้าศูนย์บ่อยๆนะครับ แล้วทีนี้บางคนนะครับก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ยี่ห้อที่ผมกำลังจะบอกนั้นเป็นยี่ห้อไหนนะครับวันนี้เราก็เลยนะครับจะพาไปดูนะครับสำหรับอะไหล่เชฟนะครับถ้าเกิดอาจจะไปเลือกดูหรืออาจจะไปเลือก ดูตรงไหนก็แล้วแต่นะครับอยากจะแนะนำให้เป็นยี่ห้อที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆเนาะเพราะว่า ไอ้ยี่ห้อที่ผมบอกเนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอกแหละมันก็จะเป็นยี่ห้อที่อู่ชั้นนำส่วนใหญ่เขาเลือกเอาไปใส่เพราะว่าคุณภาพมันค่อนข้างจะดีเลยแล้วว่า และอย่างนะครับราคามันก็ไม่ค่อยแพงมากนะครับเดี๋ยวไปดูเลยว่ายี่ห้อที่ผมจะบอกนั้นเป็นยี่ห้อไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ นี่ก็คือนะครับยี่ห้อที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะครับยี่ห้อของเขาก็คือ AC Delco นะครับนี่นะฮะให้เพื่อนๆดูนะครับกล่องของมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับสีสันนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะฮะ นี่นะฮะแล้วตัวอย่างวันนี้นะครับก็คือเป็นไดสตาร์ทของเชฟนะครับเป็นเชฟโซนิกนะครับเครื่อง 1,600 หรือคูนะครับใช้ตัวเดียวกันนะครับทีนี้ผมจะบอกว่างี้นะครับสำหรับไอ้ ยี่ห้อเนี้ยราคามันก็ไม่ได้แพงมากแล้วก็เป็นยี่ห้อ ที่ศูนย์บริการชั้นนำส่วนใหญ่เลือกใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นคนที่ผลิตให้กับเชฟเนาะนะครับถ้าเกิดคนในวงการก็น่าจะรู้ดีอยู่นะครับก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าเกิดซื้ออะไหล่เชฟถ้าเกิดของเบิกห้างไม่ไหวนะครับก็มาเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้เลยนะครับนี่ก็คือนะครับไดสตาร์ทของเชฟนะครับเชฟโซนิกเครื่อง 1,600 หรือคูดนะครับ นี่นะครับ นะอันนี้อย่างที่ผมเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับอันนี้คือมันเป็น ไดสตาร์ทของเชฟเครื่อง 1,600 ซีซีเนาะทีนี้เพื่อนๆก็เช็คเข้ามาว่าให้พี่ช่วยเช็คไดมาให้ผมหน่อยนะครับปรากฏว่าผมเช็คเป็นของ เกรดรองๆไปนะครับราคามันก็แบบห่างกันนิดๆหน่อยๆพอมาเช็คเป็นยี่ห้อนี้ปุ๊บนะครับซึ่งราคามันก็อาจจะแพงกว่าแค่ประมาณ100หรือ200อะไรอย่างนี้นะครับเราก็แนะนำเป็นยี่ห้อนี้เลยนะเพราะว่า มันเป็น ยี่ห้อที่มีคุณภาพแล้วก็ศูนย์บริการส่วนใหญ่เขาเลือกจะไปใช้กันนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับไดสตาร์ทเชฟโซนิกหรือคูดนะครับใช้ตัวเดียวกันนะครับก็เอามาฝากเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับในตระกูลเชฟถ้าเกิดจะเปลี่ยนอะไรครั้งใดก็แนะนำเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ AC Delco นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ ใครที่ดูคลิปผมแล้วนะครับว่ามีสาระความรู้ก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ จะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไหล่แบบนี้ให้ เพื่อนๆดูทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบพระคุณมากครับ